มีลูก สาม คนให้เศรษฐีเมืองนนท์ ปัจจุบัน ยลดา รองหานาม อดีตนางสาวไทย สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หากย้อนกลับไป สามสิบ กว่าปีที่แล้ว สำหรับ ยลดา รองหานาม หรือที่ชื่อเล่นน่ารักน่ารักว่าน้อง นั่นคือสร้างชื่อเสียงให้แก่เวทีการประกวดนางงามชื่อดัง อย่างเวทีนางสาวไทยมาแล้ว เพราะเธอคือเจ้าของมงกุฎอันทรงคุณค่าจากเวทีนางสาวไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถัดจาก ‘ปุ๋ย ภรณ์ทิพย์ นาคหิรัญกนก ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นั้น ยลดา รองหานามสร้างสถิติเป็นนางสาวไทยที่ตัวสูงที่สุดในยุคนั้น คือสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ซึ่งในปัจจุบันนี้ ยลดา รองหานามใช้ชีวิตคู่กับสามี กฤษณาวจีไกรลาศ เศรษฐีเจ้าของกิจการอสังหาริมทรัพย์ จากเมืองนนทบุรี และมีทายาทด้วยกันถึง สาม คน แต่เชื่อเลยว่าคนในประเทศแทบไม่รู้ความเคลื่อนไหวของเธอเลย นับตั้งแต่ได้รับตำแหน่งนางสาวไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยยลดา รองหานามเผยว่า ตอนนี้เธอมีกิจการหมู่บ้านจัดสรร ชื่อโครงการบัวทองธานี ตอนนี้มีหลายหมื่นหลังแล้ว ทางครอบครัวของสามีทำมา สามสิบจะสี่สิบ ปีแล้ว เมื่อเธอได้เลือกเส้นทางชีวิตที่เป็นเหมือนเส้นขนานกับวงการบันเทิง ทายาททั้งสามคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเธอในตอนนี้ หน้าที่ภารกิจของความเป็นแม่คืออาชีพที่เธอทำอยู่ทุกๆวัน หลังจากมีทายาททั้งสามคน สามีจึงให้เธองดงานทุกอย่างเพื่อดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่ ทั้งนี้เมื่อครั้งประกวดยลดา รองหานาม ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นตัวเต็งที่จะได้ครองตำแหน่งสตรีที่สวยที่สุดในประเทศไทยแต่อย่างใดนัก หลายคนยังมองผ่านว่าผู้หญิงคนนี้รูปร่างดีสง่างาม แต่ไม่น่าจะไปไกลถึงตำแหน่งสูงสุดได้ อย่างดีก็คงจะหยุดอยู่ที่ สิบ คนสุดท้าย แต่นั่นไม่ได้ทำให้เธอกดดันใดๆในการประกวดในรอบต่างๆ แต่ทันทีที่ยลดา รองหานาม ได้ถูกประกาศว่าได้ครองตำแหน่งขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชน ทุกสายตาของผู้ชมการประกวดนางสาวไทย เริ่มจับจ้องมาที่เธอทันที นางงามหมายเลข สามสิบเอ็ด เป็นใครมาจากไหนกัน ทำไมถึงดูผุดผ่องออร่าเปล่งประกายโดดเด่นออกมาจากกลุ่มเพื่อนนางงามทันที และในอีกไม่กี่นาทีถัดมา เธอก็ถูกประกาศให้ได้รับตำแหน่งนางสาวไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ไปครอง หลายคนต่างยกให้เธอคือนางงามม้ามืดในคืนวันตัดสิน และพอใจในการตัดสินของการประกวดในค่ำคืนนั้นแบบไม่ค้านสายตา ในวันนี้น้องยลดาในวัย ห้าสิบสอง ปี ผู้ที่ห่างหายจากวงการบันเทิงไปเนิ่นนาน ได้กลับมาเรียกความทรงจำเก่าๆให้ย้อนกลับมาอีกครั้ง